เธอผู้ไม่แพ้คุณฟังค่ะหนึ่งเพลงนี้นะคะเปิดเพื่อต้อนรับผู้หญิงคนนี้ล่ะค่ะขวัญใจของชาวไทยแล้วก็เชื่อว่าเป็นขวัญใจของวอลเลย์บอลแฟนๆวอลเลย์บอลทั่วโลกด้วยเพราะว่าเธอเป็นมือเซตอันดับหนึ่งของโลกดิฉันเชื่อเหลือเกินค่ะว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ได้กว่าจะอยู่ตรงจุดนี้ได้เธอเองก็ต้องต่อสู้มามากมายเช่นเดียวกันแต่ต้องบอกนะว่าเพลงเธอผู้ไม่แพ้เนี่ยเราทุกคนเนี่ยแพ้ใจเธอนะคะไปพูดคุยกันเลยดีกว่าอย่างที่บอกคุณผู้ฟังไว้นะคะว่าวันนี้จะได้คุยกันแน่นอนกับคุณนุศรา ต้อมคำนะคะอีกหนึ่งบทบาทจากมือเซตอันดับหนึ่งของโลกมาในบทบาทของเจ้าของ Pocket Book ค่ะเป็นเรื่องราวของเธอเองนี่แหละจากเด็กเก็บบอลสู่มือเซตอันดับหนึ่งของโลกเรื่องราวจะเป็นยังไงไปพูดคุยกันเลยดีกว่าสวัสดีค่ะคุณนุศราค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหวันนี้ดีใจมากเลยนะคะทางสพ FM 91ของเรายินดีที่จะพูดคุยแล้วก็ต้องบอกว่าเห็นถึงความเพียรพยายามติดตามผลงานมาโดยตลอดทั้งทีมเลยนะคะแล้วก็คุณนุศรา ต้อมคำเองเช่นเดียวกันตอนนี้จะมีผลงานใหม่ก็คือเป็น Pocket Book เหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กของแพรวสำนักพิมพ์เขาเรียบเรียงให้เราอะค่ะ
ค่ะ
ชื่อหนังสือว่าเซตสู่ฝันค่ะ
เซตสู่ฝันของเราเห็นบอกว่าจากเด็กเก็บบอลสู่มือเซตอันดับหนึ่งของโลกนี่มองภาพตามเลยนะเห็นภาพมาเลยทีเดียวนะคะจากเด็กเก็บบอลตัวเล็กๆสมัยก่อนเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าเป็นมายังไงเรื่องราวของเราเนี่ยค่ะคุณนุศราคะ
ค่ะ ก็อย่างเริ่มต้นเราเล่นกีฬาวอลเลย์บอล เราก็เหมือนเด็กต่างจังหวัดทั่วๆไปอะค่ะแล้วก็แบบ
ค่ะ
เล่นตามพี่สาวไปแล้วก็เล่นเราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่ากีฬาประเภทเนี้ยจะ ทำให้เรามีจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
อืม
ก็เล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะถึงจุดเนี้ยเราผ่านความยากลำบากมามากมายค่ะ
ค่ะตอนนั้นเนี่ยเพิ่งจะเป็นเด็กเก็บบอลเฉยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือเป็นเด็กเก็บบอลเลยค่ะ
<laughs> อยู่ข้างสนามเก็บบอลให้กับทีมวอลเลย์บอลของพี่สาวไปดูพี่สาวใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ ตอนจุดไหนคะถึงได้รู้สึกว่าเฮ้ยจากที่เป็นเด็กเก็บบอลอยู่อยากจะเป็นหนึ่งในคนที่เป็นผู้เล่นอยู่ในสนามบ้าง
ตอนที่โค้ชเดินมาบอกเราว่าให้เล่นกีฬาไหมเล่นวอลเลย์ไหมเนี่ยพี่สาวก็เล่นเราก็แบบ เอ้ยเอายังไงดีตัดสินใจเพราะตอนนั้นยังเด็กเราคิดว่าเล่นกีฬาก็คงจะแบบสนุกเพราะว่ามีเพื่อนด้วยอะไรด้วยแล้วก็
ค่ะ
พอมาเล่นเป็นกลุ่มใหญ่ก็เริ่มจะสนุกอะค่ะเราก็เลยแบบเล่นกีฬามาแต่พอเล่นแล้วจริงๆก็เราก็ไม่สนุกนะคะเพราะว่าซ้อมหนักโค้ชดุค่ะ
อืม ตอนนั้นตอนเด็กๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนี้ล่ะคะ
ตอนนี้บอกเลยว่า รักกีฬาวอลเลย์บอลแบบมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วอะค่ะ
นะคะอันนั้นก็คือจากเด็กเก็บบอลเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของนักวอลเลย์บอลของเราแล้วกว่าจะถึงวันนี้นะคะตอนที่เราได้ก้าวสู่ทีมชาติเนี่ยจุดไหนคะที่เราได้มาสู่ตรงนี้ได้เข้าสู่ทีมชาติได้ตอนไหนคะ
ตอนขึ้นมัธยมปลายค่ะที่โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีแล้วก็แบบเราก็ได้ติดเยาวชนทีมชาติมาก่อนตอนอยู่ม.4 แล้วพอม.5 เทอม2ก็ได้เรียกเข้าแคมป์ทีมชาติชุดใหญ่อะค่ะ
อื ม.5 เทอม2ตอนนั้นก็เพิ่งจะอายุเท่าไหร่เอง 18 19 17 นะคะ
17 ค่ะประมาณ 17 ค่ะ ค่ะ
17ปีเข้าสู่ทีมชาติซึ่งต้องบอกว่าคงจะหนักกว่าตอนเป็นเด็กเก็บบอลแล้วก็เข้าสู่ <laughs> การเป็นวอลเลย์บอลจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหนักมากเราต้องบอกว่า โค้ชซ้อมหนักมากค่ะในช่วงแรกๆที่เราติดทีมชาติ
อือฮึ ค่ะในอารมณ์ของเด็ก17ตอนนั้นยังเป็นวัยรุ่นอยู่มีสิ่งเร้าต่างๆมากมายมีอะไรคะที่เป็นแรงบันดาลใจให้เราสามารถที่จะเป็นนัก วอลเลย์บอลทีมชาติได้อย่างดีแบบนี้ค่ะ
จริงๆเราต้องบอกว่าต้องขอบคุณพ่อกับแม่อะค่ะที่เขาแบบเขาให้กำลังใจเราตลอดคือในวันที่เราแบบอาจจะมีเขวบ้าง
ค่ะ อืม
ติดเพื่อนบ้างอยากเที่ยวบ้างอยากแบบใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นแล้วมันทำให้เรานึกถึงแบบพอเราหลงระเริงไปเราก็นึกว่าเออพ่อแม่เรารอเราอยู่อะค่ะถ้าเราไปทำสิ่งไม่ดีหรือว่าไปไม่ถึงจุดหมายที่เราตั้งไว้ซะก่อนเนี่ยพ่อแม่คงเสียใจอะค่ะกับสิ่งที่เราทำอยู่ค่ะ
ค่ะ อืม อืมนั่นก็หมายความว่าในหนังสือเซตสู่ฝันเล่มนี้คุณนุศราได้เล่าเรื่องราวของตัวเองตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราจะบอกว่าเนื้อหาในหนังสือนี้แบบ
ค่ะ
มีทั้งทุกข์ทั้งสุขทั้งหัวเราะทั้งยิ้มทั้งโกรธกันมีครบทุกรสชาติเลยค่ะในหนังสือเล่มนี้
อืม ค่ะจากแฟนๆที่คอยดูอยู่ในสนามตอนที่ลงแข่งนะคะทุกๆนัดเลยเชื่อว่าหลายๆคนก็ติดตามไม่ว่าจะดึกดื่นแค่ไหนเราเนี่ยเป็นคนดูติดตามดูตอนถ่ายทอดสดดึกๆแต่ตัวนักกีฬาเองต้องเดินทางอย่างเวิลด์กรังด์ปรีครั้งที่แล้วครั้งนี้ครั้งล่าสุดเนี่ยค่ะที่ต้องเดินทางไกลมากจากบราซิลกลับมาตอนนั้นรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อแท้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ คือสำหรับเรื่องการเดินทางเราบอกเลยว่าเราเหนื่อยมากเรารู้สึกว่า โหทำไมชีวิตเรา ปีนี้ทำไมเราดวงเราไม่ดีเลยทำไมต้องได้เดินทางไกลขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
คือตอนนั้นเราเป็นกังวล ทุก ยิ่งน้องๆที่แบบไม่เคยเดินทางไกลกลัวเขาจะปรับสภาพไม่ทันด้วยอะไรด้วยค่ะเพราะว่าขนาดเราเดินทางไปบ่อยเราเป็นขนาดนี้เลยแล้วน้องๆจะขนาดไหนค่ะ
อืม ค่ะ อืม
เราก็รู้สึกว่าเรา โอ๊ยไม่อยากไปแล้วอ่ะปีหน้าถ้าได้ไปประเทศอย่างนี้อีกเราแบบไม่ไปได้ไหมอะไรเงี้ยคือมันเหนื่อยจริงๆอะ
อืม ค่ะนั่นแหละ แต่ผลงานที่ผ่านมาของวงกลางปีต้องบอกว่าถือว่า ทะลุเป้าใช่ไหมคะตรงไปตรงตามเป้าหมายที่ได้วางไว้ใช่ไหมคะทั้งทีมเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเป้าหมายของเราที่ตั้งไว้คืออย่างปีที่แล้วเราได้ที่11ปีนี้เราได้ที่9ค่อนข้างจะดีกว่าปีที่แล้วแล้วก็
ค่ะ อืม
ไม่ตกชั้นด้วยอะค่ะนี่ถือว่าเข้าเป้าหมายที่ตั้งไว้ค่ะ
ค่ะ ก็ยังได้อยู่ในดิวิชั่นหนึ่งเหมือนเดิม
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็สู้ต่อไปอีกคุณนุศราค่ะเมื่อกี้ฟังอยู่นิดนึงตรงที่บอกว่าไม่ไปได้ไหมไม่ไหวแล้วยังไง จุดเนี้ยค่ะทำไมถึงกลับมาไหวทำไมถึงกลับมาทำผลงานได้ดีอีกอะคะมีอะไรเป็น
ค่ะ ก็
จุดที่ทำให้เราแบบต้องสู้นะ
ค่ะ ค่ะเราคิดว่า เพื่อนนะคะเพื่อนร่วมทีมนี้เป็นเพื่อนเป็นคนที่สามารถดึงเราไปในทิศทางเดียวกันไปจุดมุ่งหมายเดียวกันได้ค่ะเพราะว่าพอทุกคนพูดว่าเฮ้ยเอานิดเดียวอะไรเงี้ยค่ะมันเหมือนเรามีแรงฮึดเลยค่ะเพราะว่าเราเป็นกีฬาประเภททีมถ้าเราไม่ไปคนหนึ่งก็ทีมก็
ค่ะ ค่ะ
คงจะขับเคลื่อนไปได้ไม่ดีอะค่ะเราก็เลยแบบเฮ้ยเอาทุกคนเอาพอเอาบทนี้เราก็เลย
อืม
สู้กันอีกอะค่ะ
ค่ะแล้วก็ตำแหน่งมือเซตนี่ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากอีกหนึ่งตำแหน่งในทีมใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ เพราะว่าอย่างตำแหน่งมือเซตเนี่ยเราก็เหมือนเป็นหัวใจของทีมเป็นคนที่บัญชาการ
ค่ะ
ทุกอย่างเพราะว่าเราจะเป็นคนส่งลูกให้คน
อืม
ตีเป็นคนออกแบบรูปแบบเกมหมดทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ
ค่ะ
มันก็เลยค่อนข้างที่จะสำคัญที่สุด
อืมเป็นมือเซตอันดับหนึ่งของโลกด้วยแล้วก็ครั้งนี้เวิลด์กรังด์ปรีก็ถือว่าทำได้ดีอยู่ในอันดับหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นถามนิดนึงเทคนิคของมือเซตอันดับหนึ่งของโลกอย่างคุณนุศราเนี่ยมีเทคนิคอะไรคะ ถามได้ไหม
จริงๆแล้วเราการที่เราจะเป็นตัวเซตที่ แบบมีความชำนาญขนาดนี้เราต้องอาศัยการฝึกซ้อมนะคะเราต้องซ้อมให้หนักซ้อมให้มากกว่าคนอื่นเพื่อให้เกิดความแน่นอนสองคือทำลูกยากให้เป็นลูกง่ายไม่ว่าลูกจะมาแบบไหนเราต้องสามารถดัดแปลงลูกใ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ห้ถึงมือคนตบให้ได้ง่ายที่สุดให้เขาสามารถทำคะแนนได้สามเราต้องมีความคิดมีไหวพริบมีการ
ค่ะ อ๋อ
เหมือนเราเป็นคน เป็นนัก create นะคะเราต้องสร้างสรรค์เกมตลอดเวลาเพื่อไม่ให้คู่ต่อสู้เขาจับทางเราได้
ค่ะ อืม
เราคือพูดง่ายคือเราต้องรู้เขาแล้วก็รู้เราด้วยอะค่ะ
ค่ะ บอลแรกดีเซตได้เยี่ยมส่งให้อีกหนึ่งคนบอลสามต่อใช่ไหมคะก็จะสำเร็จได้แต่เราต้อง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
create อย่างมากเลยแล้วก็ต้องวางแผนอย่างมากเลยหัวใจของทีมก็คือมือเซตอย่างคุณนุศรานี่เองนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะให้
ค่ะ
คุณผู้ฟังค่ะได้มีส่วนร่วมสำหรับวันนี้นะคะที่เราได้พูดคุยกัน วันนี้ล่ะค่ะสายสดเลยนะเราโฟนอินสดกันแล้วก็มีแฟนคลับคุณนุศราอยู่ในสายกับเราแล้วด้วยขออนุญาตพูดคุยกันเลยแล้วกันนะคะคุณคำยี่อยากจะคุยอะไรกับคุณนุศรานะคะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณโสภด้วยนะคะแบบเปิดสายให้พูดคุยกับนุศราอยากบอกว่าคือชอบมากค่ะแล้วก็ติดตามมาตลอ
ค่ะ
<chuckles>
ดเลยอะไรเงี้ยค่ะก็
ขอบคุณมากค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้นะคะนักฟุตบอลไอ้นักวอลเลย์บอลทีมสาวไทยที่สุดเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะมีอะไรจะถามไหมคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อยากถามซาร่านิดนึงค่ะว่าถ้าให้คำจำกัดความเป็นสักสามคำจะ ให้อะไรคะพูด
ถ้าพูดถึงคุณนุศราสามคำของนุศราใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราขอคำว่า
ว่า
สู้ต่อไปดีกว่าค่ะ
นี่
สู้ต่อไปนะคะไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะแล้วก็อยาก
ค่ะ
happy birthday ย้อนหลังด้วยค่ะเพราะว่าเกิดวันเดียวกันเลยวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมา
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เกิดวันเดียวกันเนาะ
ยังไง ใช่ค่ะ
ค่ะ
ไงก็ขอให้สาวไทยสู้ต่อไปนะคะแล้วก็คราวหน้าก็ขอให้ได้ไปโอลิมปิกค่ะ
อืม
มากมากค่ะ
นะคะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณคุณคำยี่ด้วยนะคะติดตามฟังกันอยู่แล้วก็ติดตามทุกแมตช์การแข่งขันด้วยใช่ไหมคะหลังไมค์เพิ่มเติมเข้ามาติดตามทุกแมตช์การแข่งขันแล้วก็อยู่กับนี่แหละทีมนักวอลเลย์บอลสาวไทยของเราโดยตลอดด้วยเมื่อสักครู่อวยพรกันไปแล้วนะคะพูดคุยให้กำลังใจกันไปแล้ว3คำของนุศราก็คือสู้ต่อไปใช่ไหมคะ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถามเป้าหมายหน่อยเป้าหมายของซาร่าหลังจากนี้จะทำอะไรต่อไปคะ
ก็อย่างปีนี้เราไม่มีโปรแกรมแข่งของทีมชาติแล้วอย่างเรา
ค่ะ
ยังมีเป้าหมายที่สำคัญคืออย่างปีหน้าเรามีคัดโอลิมปิกเดือนพฤษภาค่ะที่ญี่ปุ่นถ้าเราคัดผ่านเราจะได้ไปโอลิมปิกนี่คือเป้าหมายของทั้งสมาคมสตาฟโค้ชแล้วก็นักกีฬาที่แบบ
อืม ค่ะ
เราทุ่มเทกับมันมากเพราะว่าเรายังไม่เคยไปรายการนี้เลยค่ะ
อืมก็โอลิมปิกก็คือความหวังอันสูงสุดของเราอะเนาะ
ใช่ค่ะ
นะคะของทีมวอลเลย์บอลด้วยของแฟนๆด้วยนะคะและที่สำคัญเลยต้องถามแล้วค่ะว่าแรงบันดาลใจที่ทำให้เราออกพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มนี้เซตสู่ฝัน เรามีแรงบันดาลใจมาจากอะไรคะอยากจะแบ่งปันอะไรให้กับทุกคนได้ทราบ
ค่ะก็เราอย่างตัวนุชเองคือพอเริ่มได้ไปเล่นอาชีพได้มีประสบการณ์ได้รับรางวัลต่างๆเราได้เรียนรู้อะไรต่างๆเราก็เลยเกิดมีแรงบันดาลใจคือเราเห็นเยาวชนหลายคนมากที่เขาแบบ
อืม
ถามเราว่าอยากเป็นเหมือนพี่จังอยากเป็นอย่างนู้นอย่างนี้คือเราเห็นเด็กต่างจังหวัดหลายๆคนที่แบบเขาขยันซ้อมแล้วเขาอยากจะมาเป็นนักกีฬาทีมชาติอย่างชุดปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจว่า ทำยังไงจะให้เด็กเยาวชนหันมาเล่นกีฬาทำยังไงจะให้ เด็กเหล่านั้นมีแนวทางในการดำเนินชีวิตว่ามีขั้นตอนยังไงถึงจะเป็นนักกีฬาทีมชาติได้อะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจว่าถ้าเราเขียนหนังสือในตำแหน่งที่เราเล่นหรือประสบการณ์ที่เราผ่านมา เราอาจจะแบบหนังสือนี้เล่มนี้อาจจะ
ค่ะ
มีคุณค่ากับน้องๆเยาวชนหรือแม้กระทั่งคนที่ ประชาชนทุกคนที่ได้อ่านนะคะเพราะว่ามันจะมีแรงทั้งแรงบันดาลใจทั้งกำลังใจสำหรับทุกคนนะคะหนูก็เลยแบบตั้งใจจะเขียนพ็อกเก็ตบุ๊กเรื่องนี้
ค่ะ
แบบให้ทุกคนได้อ่านนะคะ
อืม ค่ะนะก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจของตัวเองด้วยแล้วอยากจะแบ่งปันส่วนนี้ให้กับแฟนๆได้รับทราบด้วยเพราะฉะนั้นถามนิดนึงถ้าอยากจะฝากถึงน้องๆแฟนๆวอลเลย์บอลของเราแฟนคลับของเราเนี่ยแหละค่ะทั้งที่ได้เจอกันไม่ได้เจอกันแต่ทุกครั้งที่ลงสนามคุณนุศราสัมผัสได้เหมือนกันใช่ไหมคะว่าคนไทยของเราเนี่ยเต็มสนามล้นออกมาข้างนอกเลยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
อยากจะฝากอะไรถึงเขาไหมคะ
ยากค่ะคือเราต้องบอกว่าเราต้องขอบคุณคนไทยทุกคนเลยจริงๆนะคะที่แบบเวลาที่เรามีการแข่งขันเขาจะให้กำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจและเชียร์พวกเราตลอดไม่ว่าเราจะแข่งในประเทศหรือว่าต่างประเทศคือเราซาบซึ้งในน้ำใจที่เขามีที่กำลังใจที่เขามีเราจะบอกว่า เขากำลังใจจากเขาเนี่ยสำคัญมากนะคะกับสำหรับพวกเราเราก็อยากขอบคุณแล้วก็อยากให้เชียร์พวกเราต่อไปอะค่ะ
ค่ะ อืมนะคะอยากจะให้เชียร์พวกเราต่อไปก็อยู่เคียงข้างกันต่อไปด้วยเนาะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วต้องถามอีกสักนิดนึงละค่ะเพราะว่าหลังจากนี้นะคะหลังจากนี้จะมีไปแข่งที่ลีกต่างประเทศอีกไหมคะหลังจากที่เคยไปมาแล้วด้วย
ก็น่าจะไปนะคะแต่ว่ายังไม่ทราบว่าจะต้องเดินทางเมื่อไหร่
อือฮึ
อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนนี้มันจะมีติดของ World Cup
ค่ะ
อีกแล้วก็เลยยังไม่ทราบว่าจะต้องเดินทางเมื่อไหร่
อืมแต่มีติดต่อทาบทามมาบ้างแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะมีมาบ้างแล้วค่ะ
ใช่ไหมคะและที่สำคัญเลยวันที่ 28 นี้ทราบข่าวมาว่าจะเปิดตัวหนังสือเล่มนี้ใช่ไหมคะเซตสู่ฝันจากเด็กเก็บบอลสู่มือเซตอันดับหนึ่งของโลกที่ไหนยังไงเชิญชวนได้เลยนะคะ
ก็อย่างวันอังคารที่จะถึงนี้นะคะวันอังคารที่
ค่ะ
28 ค่ะ ที่ร้านในอินชั้น 4 เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ก็อยากให้ทุกคนมาให้คุณโอโบมาให้กำลังใจ ถ้าใครยังไม่ได้หนังสือหาซื้อหนังสือไม่เจอไปซื้อได้ที่นู่นนะคะ แล้วเราก็จะแจกลายเซ็นให้ที่นู่น
อื
แล้วก็หลังงานก็จะมีการมีแบบ
ม
เล่นเกมชิงรางวัลแจกเสื้อด้วยค่ะ
ค่ะมีแขกรับเชิญพิเศษด้วยใช่ไหมคะ
มีค่ะ มีแขกรับเชิญพิเศษ2คน
<laughs>
คือพี่กิ๊ฟกับพี่วรรณาค่ะ
อืม
จะไปร่วมพูดคุยกันเมาท์มอยค่ะ
ค่ะหมอมวยนะ
<laughs>
<laughs> มีหลังไมค์เพิ่มเติมเข้ามาบอกแฟนๆอยากได้กำลังใจจากคุณนุศราด้วยนะคะแล้วอยากจะให้ฝากข้อคิดถึงน้องๆเด็กๆที่วันหนึ่งอาจจะเรียนอ่านคำถามวันหนึ่งที่อาจจะท้อแท้หมดกำลังใจจะทำยังไงให้มีพละกำลังแล้วก็สู้ต่อเหมือนพี่นุศราได้คะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
พี่อยากฝากถึงน้องๆที่กำลังท้อแท้หรือกำลังมีปัญหา พี่อยากให้อันดับหนึ่งเลยให้นึกถึงพ่อแม่เราค่ะ ที่เขาแบบ
ค่ะ
รอดูความสำเร็จเราอยู่ ถ้าท้อเมื่อไหร่ก็ให้นึกถึงพ่อแม่ คุยกับพ่อแม่สักครั้ง
อ
อย่างตัวนุท้ออ่ะนุจะโทรกลับบ้านเลยทันทีว่า
ืม ค่ะ
เป็นยังไงถามพ่อแม่ ว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย คือแค่เราได้ยินเสียงเขาเราก็มีกำลังใจมา มันทำให้เราแบบฮึดสู้มีกำลังใจที่จะสู้ในวันต่อไปอะค่ะ เราเชื่อว่าทุกปัญหามีทางออกเสมอค่ะ
ค่ะ
ขอให้เราใช้สติแล้วก็นึกถึงคนที่เขารักเราอะค่ะ
อืม
ให้มากๆค่ะ
อืมนะคะนึกถึงคนที่เขารักเราให้มากๆแล้วก็ต้องมีสติสู้ต่อไปด้วยไม่ท้อแท้ด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นอยากจะได้ ข้อคิดแบบเต็มๆเลยติดตามได้ในเซตสู่ฝันใช่ไหมคะ
จะใช่เลยค่ะ
<laughs> วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณนุศรา ต้อมคำที่มาพูดคุยกันแล้วก็ขอมอบกำลังใจจากหลังไมค์หน้าไมค์แล้วก็ทุกๆคนเลยที่ส่งกำลังใจมาให้ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยสู้ต่อไปแล้วก็ไปโอลิมปิกด้วยกันนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ฟังคะท้อแท้ต้องการกำลังใจอยากจะมีแรงฮึดสู้กำลังใจที่ดีที่สุดคือคนที่เขารักคุณนะและที่สำคัญเลยอยากจะไปสู่ความฝันได้เหมือนนุศรา ต้อมคำกับเซตสู่ฝันก็ไปหากันได้นะคะซื้อได้เลยวันนี้หรือจะไปพบกับเธอก็ได้นะคะวันอังคารที่ 28 กรกฎาคมนี้ละค่ะ 14 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะที่ชั้น 4 ร้าน My In Central World ค่ะมีแขกรับเชิญด้วยนะกับตันกิฟแล้วก็วันนาบัวแก้ว ไปติดตามกันได้ดิฉันเชื่อว่าหนังสือเซตสู่ฝันเล่มนี้ไม่ธรรมดานะคะคุณผู้ฟังจากเด็กเก็บบอลมาเป็นมือเซตอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยเขาทำได้ยังไงการที่ผู้หญิงหนึ่งคน จะไปอยู่ในอันดับหนึ่งของโลกได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะนุศราพิสูจน์แล้วว่าด้วยความเพียรพยายามของเธอแล้วก็ทีมวอลเลย์บอลเนี่ยสามารถทำให้ไปอยู่จุดนั้นได้เพียงแค่คุณสู้นะคะสู้ต่อไป3คำของนุศรา ต้อมคำก็หวังว่าทุกคนคงจะสู้ไปกับเธอด้วยเซตสู่ฝันหากันได้แล้ววันนี้นะคะ